ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเฟอร์จิลฟานไดนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมให้เจ้าหนูยูเลียนทิมเบอร์นั้นย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับตามคำกล่าวของจอห์นบาร์นตำนานลิเวอร์พูลนะครับทั้งนี้นะครับจอห์นบาร์นเขาก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้เฟอร์จิลฟานไดนั้นได้พูดคุยเกี่ยวกับทิมเบอร์แล้วเรื่องการย้ายทีมและตอนนี้ฟานไดก็กำลังพยายามโน้มน้าวใจให้ยูเลียนทิมเบอร์นั้นย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับเพราะมองว่าทีมลิเวอร์พูลนี่แหละเป็นทีมที่ดีที่สุดสำหรับยูเลียนทิมเบอร์แล้วไหนจะสไตล์การเล่นทิมเบอร์ก็เหมาะกับลิเวอร์พูลอีกด้วยเจอร์เก้นคล็อปคงชอบมากๆอะไรประมาณนี้ครับความคิดส่วนตัวผมคิดว่านะครับมันอาจจะเป็นกรณีเหมือนที่ฟานไดไปโน้มน้าวให้โคดี้กักโปย้ายไปลิเวอร์พูลในต้นปีนั่นแหละครับที่แมนยูนั้นอดเซ็นสัญญากับเขานะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหนูยูเลียนทิมเบอร์ไม่มาทีมแมนยูจริงๆเนี่ยก็ไปลิเวอร์พูลเลยครับนะครับจะได้รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับโอ้โห ฟานไดเอ้ยมึงอีกแล้วนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเซอร์จิมแรดคลิฟและก็ท่านชีคนะครับที่ตอนนี้นะครับมีข่าวแว่วๆออกมาว่าทางเซอร์จิมนั้นเขาได้ใช้แบบเหลี่ยมกลโกงอุบายแบบประมาณไปดิวคนรู้จักไปถามคนที่ใกล้ชิดกับเกลเซอร์แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้ต่างๆมากมายนะครับซึ่งทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าตอนนี้เซอร์จิมนั้นเขาได้ยื่นข้อเสนอให้เกลเซอร์นั้นถือหุ้นถึง 20% กันเลยทีเดียวนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเซอร์จิมได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนยูคนต่อไปเกลเซอร์ก็ยังอยู่ต่อนะครับซึ่งประเด็นมันมีอยู่ว่า ตอนนี้นะครับทางด้านท่านชีคนั้นเขาได้รู้ข่าวว่าไอ้เซอร์จิมเนี่ยมันทำแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่า งั้นฉันจะเพิ่มเม็ดเงินให้ตามเกลเซอร์นั้นต้องการก็ได้วะ ฉันจะเพิ่มเงินถึง 6,000 ล้านปอนด์ก็ได้วะฉันจะซื้อให้มันจดเสร็จสับไปเลยซื้อให้มัน 100% ไปเลยแล้วก็ให้เกลเซอร์ออกไปให้หมดเลยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็เป็นข่าวประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ทางท่านชีคนั้นเขาจะซื้อสโมสรแมนยูแบบเต็ม 100% น่ะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ทำนองนี้นะครับแต่เซอร์จิมก็แกก็สู้ไม่ถอยเนาะแกก็กัดอยู่นั่นแหละครับและตอนนี้นะครับหลายสำนักงานข่าวเนี่ยเขาก็คาดคะเนกันว่าเกลเซอร์อาจจะโกงราคาการขายสโมสรแมนยูถึง 7.5 พันล้านปอนด์เลยก็ได้นะครับมาติดตามต่อไปว่าการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเนี่ยจะจบลงอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอันเดโอนาน่านะครับที่ตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่ขายอันเดโอนาน่าออกจากทีมอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนอีกอย่างนะครับตอนนี้อันเดโอนาน่านั้นก็เหลือสัญญากับอินเตอร์มิลานถึง4ปีนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าแมนยูจะซื้ออันเดโอนาน่าจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมเสียค่าฉีกสัญญานั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับที่ตอนนี้ทางนาโปลีนั้นยอมขายแล้วครับและก็ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่120 ล้านปอนด์นะครับและมีทีมสนใจอย่างแมนยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดและก็เชลซีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าแมนยูจะซื้อเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าแมนยูกับวิกเตอร์โอซิมเฮมนั้นได้แบบเขาเรียกว่านะสบตาหรือปิ๊งรักกันมานานและตอนนี้ก็มีหลักฐานร่องรอยที่แมนยูนั้นได้ไปดิวกับวิกเตอร์โอซิมเฮมแล้วก็ณสโมสรนาโปลีนะครับถ้าทีมอื่นจะมาดิวต่อเนี่ยก็อาจจะเสียเวลานิดนึงเพราะว่าตอนนี้แมนยูนำไปแล้ว 1-9 นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจจะคว้าตัวมาอูเตโควาซิชกองกลางจากเชลซีมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและคาดว่าทางเชลซีก็จะไม่ต่อสัญญากับโควาซิชอีกด้วยและอาจจะตั้งราคาโควาซิชไว้อยู่ที่30 ล้านถึง40 ล้านปอนด์ก็ได้นะครับผมแอบมีความคิดส่วนตัวนะครับว่าถ้าเกิดว่าแมนยูจะดิวมาเตโอโควาซิชมาจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนอารมณ์ที่ไปดิวมวลมาต้ามานั่นแหละครับผมว่านะอาจจะเดินตามรอยกันก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่ต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขายังไม่รู้เลยว่าใครจะได้เป็นเจ้าของและฉันจะได้สนับสนุนงบเท่าไหร่ตอนนี้ฉันอยากซื้อนักเตะเข้ามาแล้วแต่ฉันยังวางแผนไม่ได้เลยเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าสโมสรจะให้เงินเท่าไหร่เจ้าของใหม่จะให้เงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะเทนฮากก็จะทำงานลำบากนะครับแล้วก็ อย่างว่าแหละครับสมัยนี้เงินก็ต้องใช้ ของมันก็ต้องมีนะครับนักเตะมันก็ต้องซื้อนะครับถ้าเกิดว่าจะลุ้นแชมป์จริงๆนะครับโอ้โหเทนฮากเนี่ยทำงานลำบากจริงๆ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคิมมินแจนะครับที่ตอนนี้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังนำหน้าไป1ก้าวแล้วครับที่จะเซ็นสัญญากับเขาเพราะมองว่าการที่เซ็นสัญญากับคิมมินแจนั้นอาจจะเป็นดีลที่คุ้มที่สุดในโลกนะครับและค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจก็จะอาจอยู่ที่ราคาประมาณ 45.6 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าแมนยูนะยังช้าอยู่นะครับแล้วก็การซื้อขายสโมสรเทคโอเวอร์เนี่ยมันยังไม่สำเร็จเนาะก็อาจจะไม่ได้ตัวคิมมินแจไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับอาจจะเป็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชิงตัวคิมมินแจไปก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแม็กอลิสเตอร์นะครับที่อาจจะย้ายไปซบหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลนั้นก็ได้เริ่มเจรจากับเอเย่นของเขาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมีข้อตกลงที่มันลงตัวกันแล้วนะแล้วก็เป็นทิศทางในบวกด้วยและตอนนี้ทางแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเขาก็การันตีได้เลยว่าจบซัมเมอร์นี้นะครับจบซีซั่นนี้เนี่ยเขาจะย้ายออกจากสโมสรไบรตันทันทีนะครับซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่หงแดงนะครับที่สนใจในตัวแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจในตัวแแม็กอลิสเตอร์เหมือนกัน แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีประเด็นตรงที่ว่ายังไม่ชัดเจนเรื่องการเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่นี่แหละครับ ทางแม็กอลิสเตอร์ก็ยังไม่ชัดเจนว่าแมนยูจะเอายังไง และตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับนำหน้าไปแล้ว ต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับดาบิด DKR นะครับที่ได้เก็บ clean sheet ไปถึง 16 ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นการการันตีได้เลยว่าเขาจะได้รับถุงมือทองคำในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนนะครับ ยินดีด้วยนะครับ DKR ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลิซานโด martinez นะครับที่มีผลงานกับแมนยูดีมากๆเลยทำให้ผู้บริหารของแมนยูนั้นต้องการที่จะให้รางวัลแก่ลิซานโด martinez ด้วยการเสนอปรับปรุงค่าเหนื่อยเพิ่ม 50,000 ปอนด์ปกตินะครับ martinez จะรับอยู่ที่ประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเกิดว่าแมนยูจะเพิ่มให้ใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็น 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับ โอ้โห ก็ขอแสดงความยินดีกับ martinez นะครับ ที่จะได้รับเงินเดือนเพิ่มนะครับ ก็สมกับที่แกจะได้รับเพิ่มเนาะ เพราะว่าแกทุ่มเทกับทีมแมนยูจริงๆนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้ คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ